สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกครั้งเป็นประจำทุกเดือนกับ Monthly Economic Update ซึ่งเป็นการอัปเดตประเด็นเศรษฐกิจของยูโรโซน ญี่ปุ่น แล้วก็อินเดียเช่นเคยนะคะสำหรับในช่วง1เดือนที่ผ่านมาปิดท้ายไตรมาส 3 ไปด้วยความผันผวนของตลาดค่อนข้างมากนะคะ ถ้าเราตามข่าวจะเห็นว่ามีหลายประเด็นน่าสนใจเกิดขึ้น เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังทีละประเด็นนะคะ ก็เริ่มจากในส่วนของยูโรโซนก่อนค่ะ ที่ sentiment เชิงลบเนี่ยยังคงกดดันตลาดอยู่ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เมื่อมองไปในระยะข้างหน้าในไตรมาส 4 เองก็ยังมีปัจจัยเชิงลบอยู่หลายตัวหลักๆเลยก็คือเรื่องของสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ช่วงนี้กลับมามีท่าทีแข็งกร้าวกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งความผันผวนที่เข้ามากระทบดัชนีตลาดหุ้นยุโรปเมื่อช่วงปลายเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรื่องของการที่รัฐบาลอังกฤษประกาศมาตรการลดภาษีครั้งใหญ่นะคะ เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 50 ปี แล้วก็สร้างความกังวลให้กับนักลงทุนว่าจะนำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าทั้งในตลาดหุ้นตลาดบอนด์แล้วก็ตลาดเงินอังกฤษเนี่ยผันผวนมากในช่วงสัปดาห์นั้น แล้วตัวเงินปอนด์เองก็อ่อนค่าแรงนะคะ จนเกือบจะไปแตะที่ 1 ปอนด์ต่อ 1 ดอลลาร์ ส่งผลให้หลังจากนั้นเองเมื่อวันที่ 3 ตุลาที่ผ่านมานี้นะคะ ตัวรัฐมนตรีคลังของอังกฤษเองก็ออกมากลับทางนะคะ ไม่เสนอแผนนี้เข้าสภาแล้ว เนื่องจากเจอแรงต้านค่อนข้างมากทั้งจากพรรคฝ่ายค้านเองแล้วก็สสภายในพรรค ตลาดก็เลยตอบ รับกับข่าวนี้เป็นเชิงบวกนะคะ เราจึงจะเห็นว่าตลาดเนี่ยคลายความกังวลเรื่องนี้แล้วปอนด์ก็กลับมาแข็งค่ากลับไปแตะที่ระดับ 1.15 ดอลลาร์ต่อปอนด์ได้นะคะ แล้วก็สำหรับประเด็นเรื่องของ recession เนี่ย ตัวบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจยูโรโซนกำลังจะเข้าสู่ภาวะ recession เนี่ยก็เริ่มชัดขึ้นในทุกๆเดือนนะคะ เราจะเห็นว่าดัชนี PMI เนี่ยอยู่ในโซนหดตัวหรือต่ำกว่าระดับ 50 จุดมา 3 เดือนติดต่อกันแล้วนะคะ ด้านเงินเฟ้อเองก็ล่าสุดเดือนกันยาที่เพิ่งประกาศออกมาก็พุ่งทะยานขึ้นไปแตะ 10% เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะเห็นว่าทำ new high ต่อเนื่องเลย ส่วน core inflation ที่ตัดราคาอาหารแล้วก็พลังงานออกไปเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ จาก 4.3% ในเดือนสิงหามาเป็น 4.8% ค่ะ โดยจากตัวเลขเงินเฟ้อนี้ทำให้ตอนนี้เองตลาดก็เลยคาดว่า ECB อะค่ะจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอีก 75 basis point ในการประชุมปลายเดือนตุลานี้นะคะ แล้วก็จะทำให้ตัว deposit rate เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ 1.5% ซึ่งผลการประชุมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะในเดือนหน้า ซึ่งการที่ ECB จะต้องขึ้นดอกเบี้ยมากๆเนี่ยก็ยิ่งทำให้ตลาดคาดว่ายูโรโซนจะเข้าสู่ภาวะ recession นะคะ ซึ่งเราคิดว่าตอนนี้เองนักลงทุนก็โน้มเอียงไปทางว่า recession เนี่ยจะเกิดขึ้นแน่ๆนะคะในยุโรป แต่ว่าความรุนแรงเนี่ยจะแค่ไหนก็รู้สึกว่า ยังประเมินได้ค่อนข้างยากนะคะแล้วก็อาจจะทำให้นักลงทุนเอง underestimate ผลกระทบได้ นั่นก็คือความเสี่ยงที่จะกดดันตลาดยุโรปในไตรมาส 4 ไปจนถึงต้นปีหน้านะคะ ถ้าหากว่าเหตุการณ์เนี่ยเลวร้ายลงกว่าที่คิดค่ะ แต่ถ้าสถานการณ์จะกลับมาดูดีขึ้นได้นะคะ ก็คือคิดว่าจะเป็นในเรื่องของความชัดเจนในช่วงฤดูหนาวว่าสต็อกของก๊าซที่มีเนี่ยเพียงพอกับความต้องการใช้ของภาคธุรกิจแล้วก็ประชาชน คิดว่าถ้าเรื่องนี้ชัดเจนขึ้นก็น่าจะทำให้ตลาดกลับมาดูดีได้ แต่ว่าตอนนี้ประเด็นนี้เองก็ยังดูคลุมเครือไม่ชัดเจน มีความไม่แน่นอนสูงนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องรอจังหวะสำหรับการลงทุนไปก่อนนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้ตลาดเบาใจในช่วงนี้นะคะ ก็คือเรื่องของปริมาณก๊าซธรรมชาติสำรองที่อยู่ในระดับสูงเกินกว่า 80% ซึ่งเป็นเป้าหมายของ EU นะคะ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่จะต้องทำให้ได้ภายในวันที่ 1 พฤศจิกายนซึ่งเราก็จะเห็นว่าปัจจุบันอยู่ที่แถวๆระดับ 90% ก็ทำได้ตามเป้าก่อนกำหนดนะคะ รวมทั้ง EU เองก็ได้ออกมาตรการเพื่อที่จะรับมือแล้วก็บรรเทาความหนักหน่วงของวิกฤตพลังงานนะคะ อย่างเช่นแผนการลดการใช้พลังงานหรือการจัดเก็บภาษีลาภลอยหรือ windfall tax จากผลกำไรของธุรกิจกลุ่มพลังงาน แล้วก็นำภาษีมาช่วยเหลือในส่วนของภาคธุรกิจแล้วก็ภาคประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากราคาก๊าซที่เพิ่มสูงขึ้น ก็เรามองว่ารวมๆแล้วเนี่ยแม้ว่าตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยจะปรับตัวลดลงมาเยอะนะคะ แต่ว่ามองไปข้างหน้าปัจจัยลบก็ยังมีอยู่เยอะมาก แล้วก็มีความไม่แน่นอนสูง เพราะฉะนั้นก็คิดว่าควรจะรอจังหวะก่อนดีกว่า แล้วก็เน้นลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างเสถียรมีความมั่นคง แล้วก็ไม่ผันผวนไปกับภาวะเศรษฐกิจค่ะ ทีนี้มาต่อกันที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ประเด็นที่น่าสนใจในเดือนที่ผ่านมาคงหนีไม่พ้นในเรื่องของค่าเงินเยนที่อ่อนค่าแรงจนทะลุระดับจิตวิทยาที่ 145 เยนต่อดอลลาร์ไปนะคะ แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นต้องเข้ามาแทรกแซงค่าเงินไปเมื่อวันที่ 22 กันยาที่ผ่านมานะคะ จากในกราฟเราก็จะเห็นว่าเยนเนี่ยแข็งค่าลงมาอย่างรวดเร็วในวันที่มีการแทรกแซงนะคะแต่เราก็มองว่าการแทรกแซงในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ทำเพื่อหวังผลให้เยนเปลี่ยนทิศทางกลับมาแข็งค่านะคะ แต่เป็นการทำเพื่อชะลอการอ่อนค่าไม่ให้รวดเร็วเกินไปในทิศทางเดียว ซึ่งจากในอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่าการแทรกแซงมันจะเป็นการ เป็นมาตรการเพียงชั่วคราวนะคะ ที่ใช้เพียงชั่วคราว แล้วก็ไม่สามารถจะทำได้ตลอดไปในระยะยาว เพราะว่าจะทำให้ทุนสำรองของประเทศเนี่ยลดลงต่อเนื่องนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ารัฐบาลอยากให้ตัวค่าเงินเยนเนี่ยกลับมาเป็นแข็งค่าเป็นทิศทางที่แข็งค่าเนี่ยนะคะ ก็คงจะต้องมีในส่วนของเรื่องของการปรับทิศทางนโยบายการเงินเป็นหลักนะคะ เพราะว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้เยนอ่อนค่าในตอนนี้ก็มาจากทิศทางของนโยบายการเงินของญี่ปุ่นที่สวนทางกับเจ้าอื่นๆอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะเฟดเพราะฉะนั้นถ้า BOJ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนนโยบายอะไร เราก็คิดว่าเยนคงจะยังไม่กลับไปแข็งค่าได้อย่างรวดเร็วนะคะ นอกเสียจากว่า จะมาจากเรื่องของการอ่อนค่าของดอลลาร์เองนะคะ ซึ่งการที่เยนยังอ่อนค่าแบบนี้เนี่ยเราก็คิดว่าอ่อนค่าแต่ว่าไม่ได้มากจนเกินไป แล้วก็ อยู่ในระดับ ประมาณเท่านี้เองก็คงเป็นปัจจัยบวกกับตลาดญี่ปุ่นนะคะแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแนวโน้มที่ทำให้ตลาดปรับขึ้นอย่างหวือหวาแต่ว่าก็คงอาจจะยังไม่ได้ติดลบมากเท่ากับประเทศ EMDM อื่นๆนะคะ ถ้าถามว่า แล้วทำไม BOJ ถึงยังไม่มีการเปลี่ยนนโยบายการเงินสักทีนะคะคำตอบก็คือมาจากเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่ BOJ มองว่ามาจากผลของราคาน้ำมันที่สูงขึ้นซึ่งก็คาดว่าในอีก 1-2 ปีข้างหน้าเนี่ยราคาน้ำมันน่าจะปรับตัวลดลงบวกกับตัวค่าจ้างแรงงานเองนะคะก็เป็นตัวหนุนให้เงินเฟ้อขยายตัวต่อเนื่องได้ในระยะยาวเนี่ยก็ปัจจุบันก็ยังอยู่ในระดับต่ำจาก2ปัจจัยเองก็เลยทำให้ BOJ มองว่าเงินเฟ้อคงจะไม่ได้อยู่ในระดับสูงเกินเป้าหมาย 2% ของ BOJ ไปอีกในระยะ 2-3 ปีข้างหน้านะคะทำให้ BOJ เองก็เลยยังไม่ต้องรีบปรับนโยบายอะไรเนื่องจากกลัวว่าถ้าเกิดปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยก็อาจจะไปกระทบกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศมากกว่านะคะแล้วก็อย่างล่าสุดเองผลสำรวจความเชื่อมั่นของธุรกิจขนาดใหญ่ในภาคอุตสาหกรรมการผลิตนะคะที่มีการสำรวจโดย BOJ สำหรับไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมาก็ จากผลสำรวจเนี่ยความเชื่อมั่นก็ปรับตัวแย่ลงนะคะก็ยิ่งตอกย้ำแนวทางของ BOJ ที่กล่าวว่ายังต้องใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายไปก่อนเพื่อหนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ยังเปราะบางนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในช่วงไตรมาส 2 ของปีหน้าเนี่ยที่ผู้ว่า BOJ คนปัจจุบันหรือว่านายคุโรดะจะหมดวาระลงนะคะก็มีความเป็นไปได้ที่ผู้ว่าคนใหม่จะมีการปรับนโยบายการเงินบ้างนะคะเราก็มองว่าน่าจะเริ่มจากการขยายกรอบการเคลื่อนไหวของยิวพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีหรือที่เรียกว่ามาตรการ Yield Curve Control นะคะ YCC ซึ่งถ้ามีการปรับกรอบให้กว้างขึ้นเนี่ยก็เท่ากับว่า BOJ ยอมให้บอนด์ยิลด์ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะก็จะส่งผลให้เยนแข็งค่าลงมาได้บ้างแล้วก็ เป็นผลมาจากว่าส่วนต่างของยิวระหว่างสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยลดลงค่ะ ทีนี้ถ้าถามว่าการปรับนโยบายมาตรการ yield curve control เนี่ยส่งผลยังไงกับตลาดนะคะก็คำตอบก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยการอ่อนค่าของเยนมักจะส่งผลดีกับตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าในตลาดญี่ปุ่นเนี่ยมีสัดส่วนของบริษัทส่งออกที่มีรายได้จากต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะแม้ว่าในปีนี้เราจะเห็นว่าถึงเยนจะอ่อนค่ามากถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ไม่ได้ทำให้ดัชนีญี่ปุ่นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมากขนาดนั้นแต่คิดว่าส่วนหนึ่งที่ช่วยประคองให้ตลาดญี่ปุ่นไม่ได้ติดลบเยอะเท่ากับตลาดสหรัฐหรือยุโรปเป็นในแนวไซด์เวย์มากกว่าเนี่ยก็คิดว่าส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของค่าเงินเยนที่อ่อนค่านะคะที่ช่วยประคองไว้ ดังนั้นเรามองว่าถ้า BOJ มีการปรับมาตรการ yield curve control ในปีหน้านะคะและทำให้เยนแข็งค่าขึ้นเนี่ยก็น่าจะทำให้ในระยะสั้นเป็นปัจจัยเชิงลบกับตลาดได้แต่ว่าตราบใดที่ BOJ ยังคงใช้นโยบาย yield curve control นะคะแล้วก็ส่วนต่างของ yield ระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นเนี่ยยังคงกว้างกว่าเมื่อเทียบกับในอดีตเราก็คาดว่าเยนก็จะกลับมาอ่อนค่าได้อีกครั้งนะคะแล้วก็หนุนตลาดอีกรอบนึงก็อาจจะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะเข้าซื้อในตอนนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับแนวโน้มภาพเศรษฐกิจญี่ปุ่นในช่วง 6 เดือนข้างหน้านะคะ เรามองว่าก็น่าจะเป็นการฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีปัจจัยบวกเรื่องของการเปิดประเทศมากขึ้น ซึ่งจะเปิดรับนักท่องเที่ยวเต็มรูปแบบในวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งหลักๆก็จะช่วยหนุน sector ที่เกี่ยวข้องกับธีม Reopening อย่างพวก โรงแรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวร้านอาหาร แล้วก็การใช้จ่ายในประเทศจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะมีเข้ามาเพิ่มขึ้นในไตรมาส 4 นี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับปัจจัยหนุนอันนี้เองก็ทำให้ตลาดญี่ปุ่นในช่วงนี้ดูน่าสนใจขึ้นมานะคะ แต่อย่างไรก็ตามญี่ปุ่นเองก็ยังพึ่งพาการส่งออกเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยชะลอตัวก็ย่อมส่งผลกับตลาดญี่ปุ่นด้วย อันนี้ก็ยังเป็น headwind ของญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ประเทศสุดท้ายนะคะ คืออินเดียก่อนหน้านี้เองในเดือนกรกฎาคมสิงหาเราจะเห็นว่าดัชนีหุ้นอินเดียปรับตัวมาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ จากเงินทุนต่างชาติที่ไหลกลับเข้ามาลงทุนในอินเดียอีกรอบนึง แต่ว่าพอมาเดือนกันยาจะพบว่านักลงทุนจากต่างชาติเนี่ยก็กลับไปเป็นขายสุทธิอีกครั้งนะคะ โดยเหตุผลหลักก็มาจากปัจจัยภายนอกอย่างทิศทางของตลาดโลกที่ปรับตัวลดลงตามท่าทีการเร่งขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะคะ แล้วก็ที่บอนด์ยีลด์สหรัฐปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าเรามาดูที่พื้นฐานเศรษฐกิจของอินเดียนะคะ ก็ยังมองว่ายังโอเคอยู่นะคะ ตัว GDP เองก็มองว่าจะขยายตัวในระดับ 6-7% ได้ในปีงบประมาณนี้ ซึ่งจะจบที่เดือนมีนาปีหน้านะคะ แล้วก็ถ้าเราดูที่ตัวดัชนี PMI ล่าสุดของอินเดียก็ยังอยู่ในโซนขยายตัวก็คืออยู่ในโซนที่ยืนเหนือ 50 จุดได้นะคะ ยอดคำสั่งซื้อสินค้าใหม่ก็ยังดีอยู่นะคะส่วนเรื่องของเงินเฟ้ออย่างที่เราเห็นในกราฟนะคะ ที่ล่าสุดเดือนสิงหาเนี่ยเงินเฟ้อของอินเดียอยู่ที่ 7% นะคะ เมื่อเทียบรายปีก็คืออยู่ในระดับที่สูงกว่าเป้าหมายของธนาคารกลางที่ 6% อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับอดีตเนี่ยจะเห็นว่าเงินเฟ้อปัจจุบันของอินเดียไม่ได้สูงมากเกินกว่าปกติสักเท่าไหร่นัก เราก็สามารถเห็นเงินเฟ้อที่ระดับนี้ได้นะคะสำหรับอินเดียในช่วงก่อนหน้านี้ไม่ได้เหมือนกับประเทศอื่นๆที่เงินเฟ้อในช่วงนี้เนี่ยดูสูงเกินกว่าปกติไปมากนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้อินเดียเลยไม่ได้มีเป็นปัจจัยที่แบบส่งผลลบมากกับอินเดียมากนักนะคะ เรื่องของเงินเฟ้อ แต่ว่าส่วนของความเสี่ยงในระยะข้างหน้านะคะ หลักๆก็ยังมาจากปัจจัยภายนอกอย่างการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดนะคะ แล้วก็ความผันผวนของตลาดหุ้นทั่วโลกที่ทำให้อาจจะมีเงินไหลออกจากตลาด EM นะคะ แล้วก็ทำให้ค่าเงินรูปีอ่อนค่าแรงค่ะ ส่วนปัจจัยลบที่เป็นปัจจัยภายในนะคะ ก็มาจากเรื่องราคาน้ำมันเป็นหลักที่ก่อนหน้านี้เองก็เป็นปัจจัยกดดันตลาดอินเดียค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าตลาดอินเดียเนี่ยต้อง ประเทศอินเดียเนี่ยต้องมีการนำเข้าน้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นพอราคาน้ำมันแพงเนี่ยดุลการค้าก็ขาดดุลมาก แล้วก็ดุลการค้าเป็นส่วนหนึ่งของดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะ ก็เลยส่งผลให้ตัว current account หรือดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยขาดดุลไปด้วย แล้วก็ตัวค่าเงินเองก็เลยอ่อนค่านะคะ ดังนั้นพอในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอราคาน้ำมันปรับลดลงก็ถือเป็นปัจจัยบวกกับตลาดอินเดียนะคะ ซึ่งในประเด็นนี้เองก็มองว่าหลังจากนี้ถ้าราคาน้ำมันไม่ได้พุ่งสูงขึ้นแรงๆกลับไปแตะช่วง 120-130 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะช่วยให้ประเด็นในเรื่องของการขาดดุลต่างๆเนี่ยค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะคะ อย่างดุลบัญชีเดินสะพัดเองในไตรมาส 2 ที่เพิ่งประกาศออกมาก็ดีกว่าคาดนะคะ ขาดดุลไป 24,000 ล้านดอลลาร์จากที่ตลาดเนี่ยคาดว่าจะขาดดุลถึงประมาณ 30,000 ล้านดอลลาร์ค่ะ นอกจากนี้ถ้า ราคาน้ำมันไม่ได้ปรับตัวขึ้นแรงๆนะคะ ผลต่อเงินเฟ้อก็ไม่ได้มากนักทำให้แรงกดดันที่ธนาคารกลางอินเดียต้องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็ลดลงนะคะแล้วก็เป็นอีกปัจจัยที่หนุนตลาดอินเดียนะคะ โดยปัจจุบันนโยบายการเงินของอินเดียเนี่ยมีการ front load ขึ้นดอกเบี้ยมาแล้วถึง 190 basis point นะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมา แล้วก็สำหรับการประชุมของธนาคารกลางอินเดียล่าสุดเมื่อช่วงสิ้นเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะ ก็ขึ้นดอกเบี้ยไป 50 basis point ตามที่ตลาดคาด ซึ่งก็เป็นการขึ้นไปพร้อมกับทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะคะ แล้วก็เป็นความต้องการควบคุมเงินเฟ้อของอินเดียด้วยที่ก็น่าจะอยู่ในระดับสูงกว่า 6% ไปอีกประมาณ 1-2 ไตรมาสนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นอย่างที่บอกไปว่าคิดว่าแรงกดดันด้านนโยบายการเงินที่ตึงตัวเนี่ยของอินเดียน่าจะเริ่มลดลงแล้วนะคะ ในตั้งแต่ไตรมาส 4 เป็นต้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับตลาดอินเดียเองเรามองว่าในระยะยาวยังดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ระยะสั้นอาจจะต้องหาจังหวะเวลาที่ราคาลงมาเราค่อยเข้านะคะ เพราะว่ายังมีความเสี่ยงที่ก็ตลาดอาจจะปรับลงได้อยู่นะคะ ทั้งจากเรื่องของทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยทั่วโลกโดยเฉพาะเฟดนะคะ ที่กดดันตลาดทุน แล้วก็เรื่องของวิกฤตพลังงานในยุโรปที่ส่งผลต่อราคา commodity ค่ะ ก็โดยสรุปนะคะสำหรับยูโรโซนแม้ว่าตลาดจะปรับลดลงมาเยอะแล้ว แต่ว่าในระยะข้างหน้าก็ยังมีปัจจัยเชิงลบอยู่มากนะคะ ทั้งในเรื่องของวิกฤตพลังงานเงินเฟ้อในระดับสูง แล้วก็นโยบายการเงินที่ตึงตัวของ ECB นะคะ ก็ยังสามารถทำให้ตลาดเนี่ยมีdownside ได้อีกนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ยังเป็นปัจจัยที่มีความไม่แน่นอนสูง ก็อาจจะต้องรอจังหวะเข้าซื้อไปก่อนค่ะ ขณะที่ญี่ปุ่นดูน่าสนใจขึ้นจากเยนที่มีแนวโน้มอ่อนค่านะคะ หนุนธุรกิจส่งออก บวกกับรัฐบาลก็เข้ามาดูแลให้ไม่ได้อ่อนค่าเร็วเกินไป จนส่งผลเสียกับเศรษฐกิจนะคะ แต่ด้วยความที่ญี่ปุ่นเองยังพึ่งพาการส่งออกเยอะ ถ้าเศรษฐกิจโลกชะลอตัวแรงเนี่ยก็ย่อมส่งผลกับตลาดญี่ปุ่นด้วยนะคะ และสุดท้ายก็คืออินเดียในระยะยาวก็ยังมองว่ายังดีอยู่นะคะ ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจจำนวนประชากร แล้วก็การพัฒนาประเทศ อินเดียก็ยังเป็นประเทศที่มีการเติบโตสูงนะคะ แม้จะมีdownside risk บ้างในช่วงปลายปี เช่น การชะลอตัวของ pent up demand หลังโควิด แล้วก็ แต่ว่าถ้าเกิดหากราคาน้ำมันเนี่ยไม่ได้กลับไป อยู่แบบสูงๆแถวๆ120 130อีกเนี่ยก็น่าจะทำให้ปัจจัยเชิงลบมีน้อยลงนะคะ อย่างไรก็ตามนักลงทุนก็คงยังต้องมีความระมัดระวังในช่วงนี้อยู่นะคะโดยเน้นไปที่การลงทุนในบริษัทที่มีคุณภาพสูงนะคะเพื่อต่อสู้กับความผันผวนของตลาดค่ะก็สำหรับในเดือนหน้าจะมีประเด็นเศรษฐกิจอะไรที่น่าสนใจและมีความสำคัญกับตลาดนะคะก็จะมาอัปเดตให้นักลงทุนได้ฟังกันในครั้งถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ